เงียบดอกคนเก่าไปคนใหม่มาก็เป็นธรรมดาของวงการหมอลำเนาะ แต่บ่าวนนท์อยู่โดนอีหลีบ่อยากอยู่เพราะหยังบ่ยายสวยบ่อยู่แล้วแหม ยายสวยบ่ได้อยู่แล้วสมัยตะกี้โอ้ยบ่าวนนท์อยู่กับยายสวยนี่ เป็นคนขยันเนาะ พาเสียหญ้าปลูกผักปลูกหยัง ขายตลาดขามเลียน บ่าวนนท์อยู่ได้เพราะอิหยังแม่แตนก็บ่ถือโตแม่รัฐก็บ่ถือโตยายสวยก็บ่ถือโตหัวหน้าบอยก็บ่ถือโต ถึงสิมีเงินรวยล้นฟ้ามีเงินหลายซี้นกเป็นนกซี้ไม้เป็นไม้ก็ได้แม่นบ่แม่เพิ่นก็บ่ได้ถือโตเดะ ว่าข้อยมีเงินแล้ว เลาก็บ่ได้ถือตัวแม่แตนก็ยังเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดขนมขายคือเก่า10 บาทเพิ่นก็เอายายสวยก็ยังขยันเนาะสมัยเลาบ่ทันเสีย เสียหญ้าปลูกผักปลูกบักมี่บักก็เก็บไปขายคือเก่าเพิ่นบ่ถือโตอยู่แบบ เพิ่นอยู่แบบคือเพิ่นอยู่แบบนั้นถึงว่าจะมีเงินแล้วเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า ก็เลยอยู่นำได้ แล้วก็การเข้าหาเพิ่นก็คือพี่คือน้องคือแม่คือพ่อคืออ้ายคือเอื้อยนี่เนาะ บ่ได้ว่าโอ้เจ้าเป็นลูกจ้างเจ้าเป็นคนงานเด้อเจ้ามาเทียบกับข้อยจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ถือตัวซั้นจั่งซี้ หัวหน้าบอยก็ยังกินคือเก่าตั้งแต่บ่าวนนท์มาอยู่ปีแรกเพิ่นก็กินคือกินแกงมักกินแกงผักขี้เหล็ก มักกินอาหารบ้านๆหมกฮวกจั่งซี้หน่อไม้ อ่อมหมูจั่งซี้ บ่าวนนท์บ่มันสิบ่อยู่ไปบ่อยู่กลับบ้านมันก็บ่ได้ล่ะแม่บ่าวนนท์ก็ เกาหลี 4:20แล้วจ้าแม่ยานียานินีแม่เจ้าคือไปอยู่ไกลแท้เจ้าบ่คิดฮอดบ้านตินะครับมีแนวฝากแนวต้อนก็มาหาเพิ่น มื้อแลงลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย300กว่าชีวิตครับมื้อแรกแหกหมานอยู่ที่หลังปั๊มทอบุษยมาศปู่เจ้าสมิงพรายสำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการครับนี่บ่าวนนท์ไลฟ์สดอยู่นี่คือสนามวันนี้นะครับสิเป็นคือบุญบั้งไฟแน่ฉะนั้นแม่เอาเกิบบูทมาพร้อม วันที่10 อยู่ที่3แยก ถนน บายพาสบางบ่อสมุทรปราการนะครับ13อยู่ที่หลังลานจอดรถห้างตะวันนา นะครับตรงเดอะมอลล์บางกะปิเด้อแม่14อยู่ที่พัทยาสาย3ชลบุรีมีซอแอนอรดีแล้วก็15ครับอยู่ที่ตลาดกินซ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับก็มีซอแอนอรดีก่อนที่ 16 ลูกหลานก็จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ต่อที่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอีกเทื่อนึงคือเดือนหน้านะครับ เป็นรอบสุดท้ายรอบที่ 6 ก่อนที่สิปิดพักวง 13 มิถุนา ก็มายามอีกรอบหนึ่งก่อนที่สิปิดวง บัดนี้มารอบมาเดือนนี้จักสิได้ลำเบิดสุขสนามบ่ เพราะว่ามันหน้าฝน 100% แล้วเนาะแม่ ฉะนั้นใกล้ไกลหรือบ่หม่องใดก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาตุ้มมาโฮมมาบุญนำลูกหลาน มาหาลูกหลาน มาตั้งแต่มื้อวานนี้มา 700 กว่าโล พักสอง พักซาวเดียวเนาะ สองช่วง ช่วงแรกแล้วก็มาหน้างานเลยนะครับ ที่ได้พัก ตั้งแบบเก่าบ่อ้าย ตั้งแบบใหม่ติ